สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ยังตรงกับวันที่ 13 เมษายน 2025 นะครับ ก็คลิปนี้ก็อัปโหลดวันที่ 14 นะครับ เที่ยงคืน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโฟกัส 5 นัด ล่าสุด ของทีมที่จะลุ้นแชมป์นะครับโฟกัสกันมาตั้งแต่ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2025 จนถึงณขณะนี้นะครับ วันที่ 13 นะครับ วันที่ 13 เมษายน 2025 นะครับ ก็ เริ่มเห็นผล เห็นหลังเห็นหน้าเห็นหลังกันชัดเจนพอสมควรนะฮะ เนื่องจากว่าผลการแข่งขัน 5 นัดล่าสุดเนี่ย มันก็จะมีทีมที่ ชนะแล้วก็ อีกทีมก็จะสะดุดอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยส่งผลให้ความชัดเจนมันเกิดขึ้นเลยอะไรประมาณนี้ครับ ว่าด้วยที่โฟกัสกันมาเนี่ยก็มีอยู่ 2 ทีมนั่นแหละฮะเท่าที่ทราบก็มีลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยฮะที่ขับเคี่ยวกันอยู่ แต่ว่าแต้มมันห่างกันเหลือเกิน โดยเฉพาะในอาทิตย์นี้อาทิตย์ วันสงกรานต์เนี่ย ยิ่งทิ้งห่างไปเลยครับ 13 แต้มนะครับ ระหว่างอาร์เซนอล รองจ่าฝูงนะครับที่สะดุดกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ ลิเวอร์พูลนะครับสะดุดนัดเดียวนะครับลิเวอร์พูลไปสะดุดนัดฟูแล่มนอกนั้นก็ชนะรวดเลย จนมาถึงนัดล่าสุดนะครับพบกับเวสต์แฮม ถึงแม้ว่าจะหืดขึ้นคอแอบ มีแบบลูกมั่วๆมั่วๆซั่วๆกันบ้างอะไรประมาณนี้ก็ตามวิถีทางของฟุตบอลนะครับแหม เหลือไปดูคู่นิวคาสเซิลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เซนต์เจมส์ปาร์คก็ตอนนี้นิวคาสเซิลนำไป1-0นำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็น1-0นะครับ ก็ค่อนข้างจะ ไม่ได้เหนือความคาดหมายครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เอาโอนาน่าลงก็ถูกยิงเหมือนเดิมนะครับ ก็ลิเวอร์พูลนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยเป็นเกมของเขาเลยเตะที่แอนฟิลด์นะครับเป็นเกมของลิเวอร์พูลเลย แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยแก้เกมนะครับ วางหมากกันมาดีนะครับ ทาง แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับแกรี่พอตเตอร์เกแฮมพอตเตอร์นะครับขออภัย ก็ วางเกมมาอย่างดีเลยก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยตั้งรับโงหัวแทบไม่ขึ้นเลย ทะลุมาตลอดเลยครับ ก็ทำให้ ตีเสมอเป็น1-1คือลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นเหมือนรอเสมอว่างั้นแต่ก็อย่างว่า นักเตะใช้ชุดเดิมๆแล้วก็มันล้าอะไรประมาณนี้มันล้าแล้วก็ คู่ต่อสู้เขาก็จับทางได้หมดแล้วแหละ ดังนั้นฤดูกาลหน้าจะไปแก้ไขแท็กติกนะฮะแก้ไขแท็กติกมาจะทำอย่างไรเมื่อโดนกดดัน อาร์เนอร์สล็อต สมัย ยุคเจเกนคอปเนี่ยบีบนะครับบีบสูง ของเจเกนคอปนี่จะบีบสูง แต่ก็ยังว่าแหละก็หมดยุคเจเกนคอปไปไม่ค่อยเห็นบีบสูงละตั้งแต่ต้นฤดูกาลมา มันทำให้นักเตะเจ็บแกบอกว่าอย่างนั้นนะ นักเตะเจ็บแล้วก็ใช้พลังเยอะ เอาคุมโซนนะกันเอาคุมโซนก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็โดนอะไรประมาณนี้ วันนี้ เกือบโดนเวสต์แฮม คือถ้าไม่โดน เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าฟันไดไม่ได้หม่งลูกประตูชัยนะจบข่าวนะเผลอๆอาจโดนเวสต์แฮมแซงนั่นคือโมเมนตัมนะครับโมเมนตัมของฟุตบอลมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละถ้าโดนกดดันเยอะๆ แต่ยังไงก็ชนะแล้วแหละฮะนำห่างจากอาร์เซนอลซึ่งเมื่อวานนี้สะดุด เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดมา1-1นะครับ ก็ทำให้ นำห่างออกไปอีก13แต้มคงลืมไปแล้วฮะอาร์เซนอลคงลืมไปแล้วแหละลืมพรีเมียร์ลีกไปได้แล้วไปโฟกัสกับเรอัลมาดริด ในถ้วย UCL ดีกว่านะครับ เป็นอย่างนั้นไป ก็ทำให้คะแนนล่าสุดนะครับแข่งลิเวอร์พูลแข่ง32ชนะ23เสมอ7แพ้2นะครับมีอยู่76คะแนนนะครับ แล้วก็อาร์เซนอลนะครับแข่ง32ชนะ17เสมอ12แพ้3นะครับมี63แต้มนะครับในนัดหน้าเนี่ยไม่หนักทั้งคู่เลยนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยจะไปเยือนเลสเตอร์นะครับจิ้งจอกสยามนะครับนัดนี้ดูดีเสมอนะครับเสมอ 2-2 กับไบรตันหรือเปล่าอะไรเนี่ยจำไม่ได้ละเสมอ 2-2 นะครับเมื่อวานเนี่ยเก็บไปได้1แต้มนะครับของเลสเตอร์ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยจะ ไปเยือนอิปสวิชนะครับม้าขาว ก็คาดว่าไม่น่ามีปัญหาแต่อิปสวิชเนี่ยฟอร์มดีนะครับเสมอเชลซีไปได้2-2 สุดมันเลย ก็แบ่งกันไปทีมละ1คะแนน นะครับเชลซีกับอิปสวิชในนัดหน้าเนี่ยอาร์เซนอลไปเยือนไม่แน่ใจว่าอาร์เซนอลจะโฟกัสหรือเปล่านะ จะ คงสถานการณ์เข้มข้นหรือเปล่านะแต่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย อาร์เตต้าเนี่ย drop 5คนเลยนะครับ drop ตัวเล่นหลัก5คนเลยอ่ะหลังจากนั้นก็ค่อยปล่อยลงมาก็มันคงไม่ทันการแล้วมันลุกลื่นมันต้อง90นาทีอะไรประมาณนี้ดังนั้นเสมอกันไป1-1สมเหตุสมผลนะครับ จังหวะไม่ค่อยเยอะครับของเบรนท์ฟอร์ดแต่ว่ามาปึ่งเตะตีเสมอ ส่วนพูดถึงลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าไปเยือนเลสเตอร์เนี่ยต้อง ทำยังไงก็ได้ครับให้ชนะ ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าต้องการอีกแค่6แต้มก็จะเป็นแชมป์ละ ไม่เอานะครับเหลือ6นัดได้แล้วเสมอทุกนัดไม่เอานะครับเพราะว่า มันจะดูตลกเกินไปนะครับต้องชนะเลสเตอร์ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ ต้องไปเยือนเชลซีอย่างเงี้ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ หลังจากเยือนเชลซีก็ไปเยือนสเปอร์ใช่ไหมครับแล้วก็ไปเจออาร์เซนอลแล้วไปตบท้ายด้วยคริสตัลพาเลซอะไรประมาณนี้ ดังนั้นก็ขอ3แต้มก่อนนะครับในกับจิ้งจอกสยาม ก็พอๆกันนะครับเส้นทางพอๆกันระหว่างอาร์เซนอลแต่อาร์เซนอลจะดูใสกว่าครับแต่คิดว่า อาร์เตต้าคงไม่โฟกัสแล้วแหละคงไปว่ากัน UCL มีอนาคตกว่านะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้ถูกโหลด ในช่วงเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนของวันที่14นะครับแอดมินก็รอ โหลดขึ้นพร้อมกันในคู่นิวคาสเซิลนะณขณะนี้ก็ยังนำปีศาจแดงอยู่1-0นะครับ ก็ ถือว่าเป็นการยิงแบบจ่อๆเผาขนนะครับก็ณขณะนี้นิวคาสเซิลยังนำอยู่นะครับณขณะทำคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ